รองหน้าใช้กรอบนอกตัวเดิมลายจีนยอดนิยมเดี๋ยวมาชมการอัดเยอะรื่อง,องช่วยอัดของบล็อกสามอาใส่ส่วนผสมเลยค่ะเดี๋ยวมันเน้นตรงมุมให้สูงหน่อยก็ได้แล้ะมันจะได้ด,ดับแรงขัดเยอะกว่าที่อื่น ยังไม่ได้กระแทกอ่าใช่ใช่ใส่ตรงมมนี้อ่าโอเคอันนี้เราก็จะไม่แทไม่ต้องกระแทกไมต้องกรแทเรอเสนะไม่ต้องกระแทกหรอก กดจึกๆึกสองเพียะมะนดีนะอไลมอ่อนไปอ่ะากเทียนมือันน่นอืมใช่โอเคแล้วก็ใส่ใส่ร็อบสอง

ปัญหาเรื่องการอัดแล้วมันไม่ไม่แน่นทั่วก้อนโดยการใส่สปริงที่ตัวกดวน่าเอนี้เราเพิ่งทดลองกันใช่ก็จะมีคนคนถอดคนปลดเนาะใช้สองใช้ตัวตัวเมียเหรอเะ,ะอันนั้นคืกตัว ตัวผู้ตัวผู้ันเดียวก็ได้แต่ตัวเมียสักงสองอันก็ได้ระหว่างที่คนนี้เอาไปปลดก็ใส่พิมม์อีกก้อนหนึ่งเดินพิมพ์เมาส์มีร่องข้างตามแบบฉบับของเราเลย นวางกล่อ,องไม่เต็นั่นเป็นนรู้สึกมันจะเบื่อวะอาจจะนอนคืนเอเทอยเป็นนั่นเลยเทียเป็น